ตอนนี้เตรียมการมาแล้วนะสองล้านแรกที่ ที่เตรียมการเราก็ได้มีการประชุมมีการเปิดตัวไปแล้ว แล้วก็วันที่หกมกราคม
สุราษฎร์ธานี บูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน รัฐ ท้องถิ่น วิชาการ เอกชน และประชาสังคม ร่วมขับเคลื่อนกลไกความร่วมมือเพื่อให้เกิดกองทุนสุขภาวะ จุดเน้น ห้า อ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนเมืองสุราษฎร์ธานี
เรื่องอะไรเป็นหลัก ก็มองว่าในส่วนของ ห้า อ ที่ มีการดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะของกระทรวงสาธารณสุขก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะที่จะตอบโจทย์ในส่วนของพื้นที่
หมายถึงว่าตัวห้าอนี่มีที่มาที่ไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับก่อนที่มาผลักเป็น
ครับมี
วัตถุประสงค์หลักในการที่จะขอใช้เงินของกองทุน
ครับเบื้องต้นก็มีการพูดคุยกันหลากหลายนะแต่คิดว่าเราน่าจะทำในเรื่องของ ห้า อ นี้ก่อนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอโรคยาตัวนี้เราก็จะทำเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายสำหรับผู้ที่เป็นโควิดมาแล้วด้วยนะอันนี้
จากโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์นะคะ คนที่สองนะคะก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาวดีนะคะ
นี้เป็นโอกาสสำคัญโอกาสหนึ่งครับที่ทางกสศ นะครับเปิดโอกาสให้กับภาคีเครือข่ายเข้ามาเสนอแนวคิดเสนอโครงการครับเพื่อที่จะขอรับทุนไปดำเนินงานในเชิงของการ พัฒนาสุขภาวะของคนสุราษฎร์ธานีครับโดยที่เรามีประเด็นหลักก็คือห้าอไม่ว่าออาหารนะครับอาหารออกกำลังกายนะครับอาหารออกกำลังกายอุบัติเหตุอโรคยาและสุดท้ายก็คืออนามัยสิ่งแวดล้อมครับนะครับเสนอเข้ามาครับและความแตกต่างของโครงการ ของกสศ ต่างจากโครงการเดิมหรือกองทุนเดิมหลายประการทีเดียวครับอย่างแรกที่คิดว่าน่าจะปังน่าจะถูกใจของ เอ่อผู้ที่มีความสนใจหน้าใหม่ครับก็คือเรื่องของการทำงานแบบมีพี่เลี้ยงครับ นะครับเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ช่วยผมเรียกว่าเป็นตัวช่วยครับฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสนใจเอาหัวใจเป็นตัวตั้งครับเดินเข้ามาคุยคู่คิดคุยวางแผน